สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรมการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายวุฒิพล ทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดร.จรูญศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิให้การต้อนรับ สำหรับการจัดโครงการอบรมดังกล่าว จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและยกระดับอาสาสมัครกศน.ในระดับพื้นที่ ให้มีความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนในชุมชน ทำให้ประชาชนได้รับโอกาสเข้าถึงระบบการศึกษา และเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของตนเองทั้งนี้การจัดอบรมดังกล่าว มีผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ผู้รับผิดชอบงานอาสาสมัครกศน.ระดับอำเภอ อาสาสมัครกศน.รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนเข้าร่วมค่ะ